พอชอามคู่รักเครื่องหมายสี่เหลี่ยม LGBTQ บวกในตำนานประกาศกลาง IG เราจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ สมรสเท่าเทียม กฎหมายที่แก้การจำกัดสิทธิการแต่งงานและสร้างครอบครัวของคนเพศเดียวกันกำลังจะประกาศออกมาใช้ในเร็วๆนี้นับเป็นข่าวดีแก่เหล่าคู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม LGBTQ บวกชาวไทยและดูเหมือนคู่รักในตำนานพอชอามเจ้าของคลิปคุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติกที่เป็นไวรัลเมื่อสิบปีที่แล้วหนึ่งในคู่รักที่แสดงจุดยืนให้ สังคมไทยเปิดรับความแตกต่างด้านเพศสภาพและความหลากหลาย ก็พร้อมใจกันโพสต์คลิปและภาพ Invite Collaborator ร่วมกันผ่านอินสตาแกรม แอท อามามามและ แอท ปอชาปิวัฒน์พร้อมแคปชั่น and I said yes officially ประกาศอย่างเป็นทางการว่าพออาชอามจะจดทะเบียนสมรสกันเมื่อกฎหมายผ่านครับจะได้มีงานแต่งงานกันจริงๆ แล้วโหและเราจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ สิบหก year of togetherness สิบ year after the proposal สอง heart are certain it is time to get married officially งานนี้ต่างมีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความยินดีกับคู่จริงที่เคยเล่นซีรีส์วายด้วยกันจนโด่งดังกับเรื่องไอหลงเนเหยที่รับบทสิบปกรณ์และเจ้าน่านจะได้เป็นคู่ชีวิตใครเห็นเป็นต้องยิ้มตามกับพอชอภิวัฒน์อภิวัฒน์เสรีและอามสัพพัญญูปนาถกูลกำลังจะแต่งงานและจดทะเบียนสมรสกันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆถือว่าเป็นคนดังคู่วายคู่แรกแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้สำหรับพอชอภิวัฒน์อภิวัฒน์เสรีและอามสัพพัญญูปนาถกูลคู่รัก LGBTQ บวกที่ครองรักใช้ชีวิตร่วมกันเกือบจะ ยี่สิบ ปีล่าสุดทั้งสองขอทำตามฝันกับการถ่ายทำ เอ็ม วี ครั้งแรกในชีวิตกับชื่อเพลงแค่ที่รักเพลงดังของวง สามจุดสองจุดหนึ่ง ทรี ทู วัน ค่ายกามิกาเซ่ในเครือ อาร์ เอส พร้อมทั้ง อยากให้เพลงนี้เป็นสื่อกลางนำเสนอความรักหลากหลายรูปแบบไม่ใช่เฉพาะแค่ชายหญิง ไม่ว่าคุณจะเพศอะไรอยู่ในบริบทไหนทุกคนก็สามารถมีความรักได้เหมือนกันพอชอภิวัฒน์อภิวัฒน์เสรี และอามสัพพัญญูปนาถกุลสองนักแสดงนำจากซีรีส์ไอหลงเนเหยแต่โลกนอกซีรีส์พวกเขาก็เป็นคู่รัก LGBTQ บวกที่ครองรักกันมานานกว่า สิบสี่ ปีแม้ความรักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ความเข้าใจเรื่องกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศยังมีไม่มากเท่ากับในปัจจุบันแต่พอชอาร์มก็จับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆจนกลายเป็นความรักที่แข็งแกร่งดั่งเช่นทุกวันนี้พอชอาร์มมีเป้าหมายที่อยากแก่เฒ่าไปด้วยกันแม้ระหว่างทางจะมีขัดแย้งหรือทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่ทั้งคู่ก็ใช้วิธีการสื่อสารพูดคุยและรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันกฎหมายเป็นสื่อกลางที่จะช่วยให้สังคมเข้าใจความรักของกลุ่ม LGBTQ บวกมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันสังคมเองก็มีการสื่อสารอย่างแพร่หลายแล้วว่ากลุ่ม LGBTQ บวกมีตัวตนอยู่ในสังคมและไม่ได้ผิดแปลกไปจากมนุษย์คนอื่น